เราจะวิชาตีกระดี่นะครับชานี้ อุ้ย เอาทางตีครับเดี๋ยวตีไม่ได้ โอ้ย เว้นแล้วไง เอาเว้นครับ หลุด หัวทำ โอ้โหเกือบไป เกือบเสียกระดี่ฟรี เผื่อลมเยอะเกิน เอา เวียนแล้วไง อ้าวหลุดเหมือนเดิม อะไรตีไปตรงนั้นตลอดเลยอ่ะ เอา อะไรของกูวะเนี่ย เจริญนะครับ สวยแล้วไง สวยแล้วไง มันตียากขนาดนี้เหรอ อุ้ยโดน ตีตรงนี้ก็ได้วะ ตีตรงไหนไกล ตีตั้งนาน ตีตรงนู้นตั้งนาน ตีไม่ตรง โอ้โหจัด ตีตรงนี้ได้ตัวเลย ก็ เนี่ยครับตีไปตรงแนวปากท่อให้ ซัดเลยก็ถ้ามันมีตัวก็เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ยิงหน้านี้ด้วยเหยื่อใต้น้ำครับ กระดี่จัดเต็มนะครับผม ตีตั้งนานโอ้โหมากเลยดีตรงนั้นนะ คือ มันปล่อยมือผิดชีวิตเปลี่ยนแล้วมันต้องเผื่อล้มอะครับ เขียผมนี่ เขียผมแก้หัวร้อน1แต้ม <laughs> แต่แรงครับลมแรงเจอแมงโล่งหยิบมาใช้ครับผม สุดยอด